ช่วงที่ 2 ของรายการ Business Line and Life ครับ พี่ๆยังอยู่กับบอย Business Line and Life นะครับ ตอนนี้ 16:22 นาทีตลาดหุ้นไทยยังบวกอยู่ 5.29 จุดนะครับ เคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,369.88 จุด มูลค่าการซื้อขาย 71,000 กว่าล้านบาทนะครับ อันดับที่ 1 ยังเป็น K-Bank ครับ บวกขึ้นมา2บาท50 สตางค์ครับ เคลื่อนไหวอยู่ที่ 97 บาท Advance บวกขึ้นมา1บาท50 สตางค์ครับ เคลื่อนไหวอยู่ที่ 177 บาทปตท GC บวกขึ้นมา1บาท75 สตางค์ครับ เคลื่อนไหวอยู่ที่ 53บาท50 สตางค์ IVL บวกขึ้นมา1บาท75 สตางค์ครับ เคลื่อนไหวอยู่ที่ 30บาท25 สตางค์ครับ ส่วนทางด้านของ TFEX ในตอนนี้ก็ยังติดลบอยู่นะครับ ติดลบไป 4.1 จุดครับ เคลื่อนไหวอยู่ที่ 889.5 จุดครับ ทางด้านทองคำ GOZ20 ติดลบไป 15 จุดครับ เคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,866 จุดครับ สถานการณ์ตลาดหุ้นเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่นิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ครับ กรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนอยู่ในสายแล้วครับ สวัสดีครับพี่นิพนธ์ครับ
สวัสดีบอย
สวัสดีครับพี่นิพนธ์ พี่นิพนธ์ครับ ตลาดบวกขึ้นมาแบบนี้
ก็ยังดีอยู่นะ
มูลค่าวอลุ่ม 72,000 กว่าล้านบาทมากกว่าเมื่อวานแล้วอ่ะ
ก็ดีอ่ะ
ก็ดีมันจะพรุ่งนี้จะกลัวจะย่อดีครับพี่
อย่ากลัวสิ มันเล่นเป็นตัว
ฮะ
<laughs> เราไม่ได้เล่นเซตนี่
<laughs>
เซตมันยังไม่ไปไหนหรอกนะ มันก็ยังอยู่ใน แถวๆเนี้ยนะครับดันไปข้างบนอย่างมากก็อีก20 จุดอะไรเงี้ยแต่มันจะขึ้นเป็นตัว
อืม ครับ
นะจากนี้มันจะขึ้นเป็นตัวจะเห็นว่าการขึ้นมาจังหวะแรกเนี่ยเขียวทั้งกระดานเลยนะ
ใช่พี่
ตอนนี้ก็เริ่มจะมีแค่เขียวบางตัวบางตัวแดงสลับเขียวสลับแดง
ใช่ครับ
อันเนี้ยต้อง ดูให้ดีละ
ครับ
นะเพราะหุ้นแต่ละตัวพูดถึงขึ้นมาก็เยอะนะ
ครับ
ครับ เป็นบางตัวก็ 20% บางตัวก็ 30% นะ
ใช่
แรงๆนะแต่เราก็ต้องดูเทรนด์นะครับ อย่างรอบนี้ก็น่าจะเป็น CPF คือค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นใครลงกันจะไม่สนนั่นจะขึ้นอะไรเงี้ยนะ ขึ้นวันละ50ตังค์25ตังค์อะไรเงี้ยก็ขึ้นไปเรื่อยนะ
CPF อืม
เรียกหุ้นมีเทรนด์เราก็ต้องหาหุ้นมีเทรนด์นะส่วนโรงไฟฟ้าเนี่ยกราฟเล็กจริงน่าจะดูแข็งสุดนะ
ครับ
ดูแข็งกว่า บีกิมนะกับ TPSC
ครับ
นะครับ ก็จะดูแข็ง รอบนี้น่าจะเป็นรอบของสองตัวเนี่ย
<laughs> ครับ
<laughs> ใน research หลายแห่งก็ให้ ราคา แตกต่างกันไปของเราในตัวกราฟเนี่ยเราให้ราคาพื้นฐาน40นะ ราคาเทคนิคก็40 ถึง 45เนี่ย ส่วนCPF ก็ให้ ราคาพื้นฐาน42ราคาเทคนิคก็38.50นะ
CPF นะครับ
รอบๆหมายถึงว่าช่วงนี้ไปนะครับการขึ้นไปในจากนี้ไปปีนี้ปีหน้านะฮะ
ครับ อืม
ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าซื้อหุ้นพื้นฐานเนี่ยมันไม่ถึงว่าซื้อเยอะซื้อเยอะนะ
ครับ อืม
ซื้อเยอะแล้วก็ปลอดภัยนะซื้อเยอะปลอดภัยแล้วก็ถือหน่อยอะไรเงี้ยนะ
ครับ
มันอาจจะไม่ได้กำไรแบบ 100% อะไรเงี้ยนะแต่มันต้องซื้อเยอะนะ
อืม
เวลาอยากขายเยอะๆก็มีคนซื้ออะไรเงี้ยก็เป็นประมาณเนี้ยประมาณแนวเนี้ยนะครับ
ครับ ครับพี่
ก็น่าจะยังไม่ไปไหนนะ volume ตลาดก็ถือว่าปกตินะครับจุดสูงสุดตอนนี้กำลังจะขึ้นไปเพื่อจะจบ cycle นี้ volume ก็ต้องน้อยกว่า
อืม
90,000 นะ
ตลาด
ถ้าเราเห็นว่าไหน volume มัน 70,000 80,000 แล้วขึ้นไปนะครับแล้วก็ออกมาเป็นแท่งแดงอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เป็นหัวนะฮะเพราะมันเป็นเข้าเขตเขาเรียก overbought divergence นะ
อืมโอเวอร์บอท
ประมาณนี้นะแต่มันก็จะลงทำสองนะทำขึ้นสองก็น่าจะแถวแถว
ครับพี่
1,330 1,340ไม่หลุดอะไรเงี้ยนะถ้าไม่หลุด200วันก็จะดูดีเลยนะครับ
ครับ
ก็คือ 1,340นะครับ แล้วก็จะมีคลื่น3หรือเปล่าอย่างน้อยก็ต้องมี3คลื่นนะฮะถ้าไม่มี5คลื่นก็ต้องมี3คลื่นนะฮะ
ครับ อืม
3คลื่นก็จะทำไฮเหนือจากจุดเนี้ยสมมติยกตัวอย่างนะครับว่า 1,390 ก็จะทำขึ้นไป 1,450 ก็ยังไม่สบายใจนะการขึ้นไปแค่
ครับใช่
1,450 แล้วไม่ผ่านเนี่ย ต้องไปเช็คกันอีกทีหนึ่ง นะครับความสบายใจยังไม่เกิดนะ
ครับ
แต่ถ้าผ่านไปเนี่ยการเก็งกำไรจะเกิดขึ้นทันทีนะฮะถึงประมาณ 1,500 1,550 อันนี้มองยาวๆนะ
ครับพี่
อันนี้ถามเส้นมาก็ตอบเสร็จให้ดูว่ามันจะเป็นแนวขบวนการลักษณะแบบนี้ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่ที่ เงินมาไหม
ก็น่าจะมานะ
เงินมาไหมพื้นฐานก็ มาแล้วเนี่ยประมาณก็จะเห็นมาเจ้านึงไอ้เจ้าเมื่อวานอาจจะเป็นอีกเจ้านึงใช่ไหม
สลับกัน
อาจจะเป็นคนละเจ้าก็ได้มันจะอาจจะ ไอ้นี่เขา cover short ไปแล้วกูยังไม่ได้ cover short นี่หว่ากูมาอะไรเงี้ยนะ ชาติ น่าจะ short sell หลายแสนล้านนะ
ครับ
เพิ่ง 20,000 เองก็กลับมาซื้อเอ้าไอ้คนนี้ก็ยังไม่ได้กลับมา cover short ไอ้คนนี้ก็ยังอะไรเงี้ยนะ
ครับ
พอเข้ามาแล้วมันไม่เกี่ยวกับพื้นฐานมันเกี่ยวกับว่าคุณไป short sell ไว้ <laughs> คุณต้องเอาหุ้นไปคืนเขาใช่ไหม
ครับ
มันก็จะเกิดการลุกลี้ลุกลนตามๆกันมาเรื่อยๆแล้วก็จะเห็น overheat ก็คือตอนที่มันวิ่ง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 ก็ฝรั่งซื้อแรงๆนะเหมือนจำได้ไหมฮะที่114
ครับ
1454อ่ะก็มีฝรั่งบางเจ้า
อ่า
short sell ไว้แล้วก็ ไป cover short ใช่ไหม พอโดนกระตุกไงโดนกระตุกกระตุกปุ๊บก็ต้องมา cover short ก็ต้องซื้อกลับใช่ไหม พอซื้อกลับก็ <laughs> ออเดอร์หมดออเดอร์หมดก็หมดแรงก็จบ
ครับ
มันก็จะจบไปคล้ายกันตลาดรอบนี้เป็นตลาด ไม่ใช่ตลาดพื้นฐานนะ เป็นตลาด fund flow
อ๋อ
เป็นตลาด fund flow นะเน้น fund flow ก็จะเป็นหุ้นใหญ่มาแล้วก็สังเกตว่าเขาก็จะหนักมาก volume future TFEX เนี่ยจะเยอะนะ
ใช่
ไข่บานเลยอ่ะเป็นแบบ ตลาดเก็งกำไรในภูมิภาค
ครับ
เอเชียเลยวะ
<laughs>
ก็ประมาณเนี้ยนะฮะ
แล้วงี้
ไม่ต้องกังวลนะยังขึ้นอยู่นะคือเวลาหุ้นมันขึ้นอ่ะเราก็เปลี่ยน
พี่
mindset ที่คุยกับคุณม่อนไปวันก่อนแล้วก็เปลี่ยน mindset ว่ามันขึ้นนะ
ครับ
ขึ้นถึงไหนก็อีกเรื่องนึงคราวนี้เล่นหุ้นก็ไม่ต้องไปดูเซ็ตก็พยายามจะซื้อหุ้นนะ แต่หาพระเอกกับนางเอกที่เจอพระเอกชื่อ CPF นางเอกชื่อกราฟหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะก็ต้องดู
ครับ
pattern ของมัน ดูไปอ่ะหรือมันอาจจะเป็นพระเอกเป็น GPSC นางเอกเป็น บีกิมอะไรไม่มีใครรู้หรอกใช่ไหม
<laughs> ครับ
หรือจะเป็นตัวไหนก็ไม่รู้แต่ขอให้เป็นหุ้นพื้นฐานเนี่ยนะเพราะเวลา
ครับ
มันลงเนี่ย แล้วเราไม่ได้ขายเรามาซื้อช้าอะไรเงี้ยมันก็ยังแบบติดได้ฮะถือว่าติดได้นะติดหลายปีติดได้
อืม
ก็ใช่อย่างเงี้ยแหละประมาณเนี้ยแหละครับตลาด ติงตองนี้ก็ว่าไปตาม
<laughs>
เพราะตอนที่มันจะกลับขึ้นมามันก็ไม่ให้ใครซื้อนะใช่ไหมกลับไวมากเลยนะ
ใช่พี่
ตึ้งตึ้งตึ้งใครจะไปซื้อทันล่ะใช่ไหม
ขึ้นแบบ เปิดแกปเลยนะ
ใช่แต่เราก็มีซื้ออย่างกราฟเราก็มีซื้อ30ไว้ตอนช่วงที่มันเพิ่มทุน แล้วราคามันลงมาต่ำ30เราก็มีซื้อไว้ส่วนหนึ่งนะ
ครับ
ซื้อไว้30แต่ลง28เราก็ไม่ได้ดูนะเราก็ต้องมาซื้อกลับวันที่มันเบรก31ขึ้นไปนะ
อืม
แบบเนี้ยก็ต้อง คือต้อง ถ้าใครมัวเล่น TFEX เล่นทองอยู่ก็ทีก็ตกรถหุ้นเหมือนกันอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะมัวแต่ไปกังวลจะลองจะ short TFEX ให้ stop loss TFEX อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ซื้อหุ้นพอผ่านไป2 วันมันไปแล้วเหรอ
<laughs>
ไปไกลแล้วยังไง
ครับ
ไม่มีตกรถนะครับไม่มีตกรถแต่รถชั้นดีมันอาจจะเหมือนกับ หุ้นที่เราเห็นมันขึ้นไปแล้วนะครับ มันจะไม่ลงกลับมารับรถชั้นดีมันจะไม่ลงกลับมารับเราอีก นะครับรถอย่าง กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เดลต้าใช่ไหม
ครับ เออใช่นี่ก็ขึ้นไปซะ
คุณสมมติคุณตกรถไป8-90คุณขายไปแล้วเนี่ยมันไม่ลงมารับแล้วในระยะเวลาหลายๆปีอะ รอบนี้มันก็จะมีบางตัวที่มันก็ไม่ลงมารับ
โอ้ย
นะครับหุ้นที่มันได้ประโยชน์เนี่ย จากไอ้ การเติบโตเศรษฐกิจรอบนี้นะฮะหรือ
ครับ
ไม่รู้อะไรอ่ะนะฮะของเราก็หายากนะ
<laughs>
ก็ ถ้าถูกตัว
โชคดีไป
ก็รวยไปอ่ะมันก็ลงไปอ่ะ
ครับ
ก็ประมาณนี้
ครับพี่
นะครับ TFEX ก็เหมือนกรอบที่เราบอกไว้นะฮะว่ามันก็ เดี๋ยวเราดูที่ถ้ามันเป็น ascending นะฮะ มันควรจะมีแนวรับเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเราดูนิดนึงนะ ตัว มันหายไปไหน
ทีเฟกนะครับ
พอดีมาออฟฟิศ คือเปลี่ยนเดี๋ยวดูให้นิดนึง 120นะ
<laughs> ครับพี่
ถ้าเป็น ascending เนี่ยมันจะมีแนวรับอยู่นะ กรอบแนวรับ
เป็นสามเหลี่ยมด้วย
นะมันก็จะอยู่ เป็นสามเหลี่ยมคล้ายๆ ascending หรือสามเหลี่ยมอะไรก็ได้นะแต่เป็นสามเหลี่ยมขาขึ้นนะก็จะประมาณ876นะแนวรับ
รับ876ครับ
876 874ประมาณนี้นะฮะ ส่วนข้างบนก็เป็นกรอบบนเลยนะฮะถ้าผ่าน904เนี่ยก็จะวิ่งไปได้อีกระดับหนึ่งนะ ascending ก็คือการเบรกขึ้นไปข้างบนนะ
ครับ อืม
ก็ไม่น่าจะมากเลยนะ
ครับ
ครับอาจจะ30จุด40จุด50จุดอะไรเนี่ยนะ
ครับ
ซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นตอนนี้ก็ได้นะครับ
ครับผม
เพราะว่า ยังทำขึ้น A อยู่ป่ะมันทำ A B C X A B C ก็ได้ผมขึ้นมาเยอะ
อืม คือมันต้องรอให้เบรกก่อนนะ
ใช่มันต้องรอแบบว่าให้คนขายหุ้นให้หมดก่อน
ครับ
มันไม่น่าจะรีบร้อนขนาดนั้นไม่ใช่มันมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บรีบร้อนแบบเฮ้ยก่อนปีใหม่กลับบ้านเลยครับมันไม่น่าจะใช่เห็น
ครับ
มันน่าจะอยู่ข้ามปีนะ <laughs> แต่เงินบาทก็เริ่มอ่อนขึ้นมา2 วันเลยนะ
ครับ
เสียวอยู่เหมือนกัน
แล้วถ้าสมมติถ้ารอบนี้เขาเบรกที่876 874อย่างเงี้ยกลยุทธ์ในการเล่นจะเป็นยังไงครับพี่นิพนธ์จะเป็นการเล่นรอบหรือว่าจะเป็นการแค่ day trade ยังไงครับ
คือมันเป็น คือถ้ามันลงไป876มันจะเป็น long
ครับ
มันจะเป็น long นะแล้วก็มา stop loss ไว้ที่870แค่นั้นเอง นะ คือมันเป็น long อ่ะเราต้อง long นะ
ครับ
ลงมา876 long นะฮะแล้วก็อาจจะ ขึ้นไปปิดก่อนเดี๋ยวก็ย่อลงมาใหม่อีก
ครับ
มันก็จะเปลี่ยนเป็น877 878 880เนี่ย
อืม
แต่มันจะเป็นรูปแบบลักษณะแบบนั้นเนี่ยแต่สุดท้ายมันจะเบรกขึ้นไปข้างบน
ก็ อืม ครับ
ประมาณเนี้ย
แต่ถ้ากรณีนี้
ถ้าเซ็ตขึ้นได้อีก30อันนี้มันก็อาจจะขึ้นสัก20เลยนะ
ครับ
20 20 25จุดอะไรเงี้ย
ครับ
ประมาณเนี้ยนะ
ครับแต่ถ้าแบบณเวลาเนี้ยก็ยังไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมครับ
มันกลางทางไง
อืม
พรุ่งนี้มันก็จะต้องมีย่อถูกไหม
ครับ
คือเช้ามึงย่อก่อนนะมันมีเหตุผลว่าพรุ่งนี้มันไม่ย่อ
อืม
นะฮะเพราะว่า มันยัง เหมือนกับว่าไอการย่อลงมาเนี่ยนะ มันยังย่อไม่ครบอ่ะนะ
ครับ
ก็อาจจะเห็น876พรุ่งนี้ก็หลอกอะไรเงี้ยนะ
อืม
เราก็เล่นสั้นอย่างเดียวนะ
ครับ
พอมันเบรกปึ้งเบรก900เนี่ยนะ1904เนี่ยค่อยแบบ คือสมมติเราเล่นทุกรอบนะ
ครับ
เราเล่นทุกรอบเนี่ยเราเล่นแบบสมมติเรามาแล้วก่อน872ที่พี่บอกว่าอันเนี้ยมันจะวิ่งขึ้นข้างบนละนะฮะ
ครับ
เรามันขึ้นไป900วันก่อนใช่ไหมเราปิดไปเราปิดไป894ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็พอมันลงมารอบนี้เมื่อเช้า887เรารอพอ 876เราลองใหม่เนาะไหมฮะ
อืม ครับ
คือเราจะได้มาเป็นทุกครั้งอะที่มันบอกให้ทำเราก็ทำอะ
อืม
ความหมายมันคือแบบนั้นนะพอมันลง876เราก็ต้องทำนะครับ
ครับ ได้ครับอันนี้เข้าใจเลย
มันจะเป็นทองคำนะฮะ
ทองมา
ทองเนี่ยมันก็ จริงๆแล้วมันเล่นเสียวนะมันทำเสียวอะ
นั่นน่ะสิครับ
อย่างที่บอกเมื่อวานเนี่ยมันทำแบบเสียวคือกราฟวีคมันทำไม่ดี คือมันปรับฐานแต่ไหนจะไรมามันก็ไม่เคยลง2วีคต่อนะ เวลาปรับฐานลงวีคหนึ่งวีคต่อไปมันต้องขึ้นวีคต่อไปเป็นโดจินะฮะ คราวนี้ตอนเนี้ยที่เราดูอยู่มันเป็นมันใกล้ stop loss มากเลยใช่ไหม 1848 1850เนี่ย มันลงมาใกล้นะแต่มันลงไป1855มันก็เด้งขึ้นมานะใช่ไหม
ครับ
มันก็เด้งขึ้นมานะ คราวนี้ถ้ามันจะเด้งให้รอดนะครับ มันก็คือต้องเด้งขึ้นไป ในสัปดาห์นี้นะฮะก็คือต้องไปปิดที่1889
ครับ 1889
1889
ครับ
แต่ถ้ามันหลุดนะถ้ามันหลุดใช่ไหม ถ้ามันหลุด1848เนี่ยมันก็จะลงไป 1,800 ถูกไหม
ลงไป1,800
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะหลุดหรือเปล่าถูกป่ะ
ครับ
เราไม่รู้แต่ทางเทคนิคมันดูเหมือนอ่อนแอถูกไหม
อืม
แท่งเทียน day ก็เป็นแท่งแดงนะฮะแล้วก็ oscillator ยังไม่มีสัญญาณซื้อเลยแต่อยู่ที่ต่ำนะ
ครับ
ต้องบอกว่าอยู่ที่ต่ำนะอยู่ที่ต่ำแล้วเฮ้ย
ใช่
เหมือนกับว่า อ่ะแทงหัว 1,850 ขึ้นไป 1,900 หรือลงไป 1,800 อ่ะ
ครับ
ทำนองเนี้ยนะฮะเกิดได้สองหน้าเลย
อืม
อันนี้ประเด็นว่าเกิดตอนไหนนะฮะ
ใช่
เกิดตอนที่ตลาดเราเปิดก็โอเค แต่เรื่องไปเปิดตอน
<laughs>
5 โมง แล้วหลุดเนี้ยนะ stop loss ก็ไม่ทันใช่ไหม
ครับ
เพราะถ้าหลุดลงไปนี่จะไม่ดีเลยนะครับก็คาดว่าก็
ครับ
ขอดีกว่าอย่าหลุดเลยนะฮะ
อืม
เพราะว่ามันยังไม่หลุดนะครับพูดถึงแนวรับแถว1860เนี่ยเยอะมากนะ
นั่นน่ะสิครับ
25 week นะครับ Dow Theory ของ day ของ week อ่ะมันจะหลุดง่ายๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
หนึ่งเท่ากับว่าตัวเลข1860นี่ต้องดูให้ดีเลย
ใช่ ใช่ดูให้ดีเลยอ่ะห้ามหลุดเลยห้ามปิด
ครับ
day หลุดห้าม day ห้าม week ห้ามหลุดนะฮะ
มันห้ามหลุด
มันไม่ไอตัว week ห้ามหลุด week มัน1860พอดีแล้ว Dow Theory ก็1860ซึ่งเป็นแนวรับที่แข็งแกร่ง
ครับ ไหนดูวีคเดี๋ยวไปดูวีคกันครับพี่
คือ ถ้าแนวรับมันแข็งแกร่งแล้วมันหลุดเนี่ยนะมันไม่ดีนะ
โอ้จริงด้วย
มันรอมาที่เราบอกว่าเนี่ยมันปรับฐานมันรอเส้น
18
week ขึ้นเนี่ยแล้วมันมาละเนี่ย
โอ้
แล้วมันชอบ ชอบโกงอ่ะนะ
ฮะ
รอบที่แล้วตอนโควิดจำได้ไหม
ฮะ
มันก็ลงมา1532มันยังไม่พอมันลงไป1451เห็นไหม
อ่า
คือมันทำหลุด week ไป นะหลุด25 week ไปนะตอนวันที่16 มีนาเห็นไหม
ครับ นี่ พี่ดูนะ
มันทำหลุดไปทำไมเพราะเส้นนี้มันเป็นเส้นรับซึ่งไม่ควรหลุดเนี่ยมันทำหลุดไปสุดท้ายมันก็วิ่งกลับขึ้นมาอีก แล้วมันหลุดนะ
นี่ครับ
ตรงนั้นอ่ะ1532อุ้ยมันลงไป
นี่ตรงนี้ครับ
1,450โลไป 70เหรียญเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าสมมติถ้ามันหลุดตรงนี้ลงไปนะจาก1860ลงไป 1,800อ่ะมันก็เคยทำอ่ะนิสัยมันเคยทำอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วทุกคนก็เสียหายเสร็จแล้วมันก็วิ่งกลับขึ้นมายืน
นั่นน่ะสิ
1860 ใหม่แล้วก็เป็นขาขึ้นกลับไปเลยเนี่ย
ครับ
ซึ่งถ้ามันหลุดลงไปเนี่ยมันจะเป็นคลื่น3จบแล้วเป็นคลื่น4คราวนี้มันจะนานเลยนะมันอาจจะใช้เวลาปรับฐานอีก
โหสี่ก็ออกข้างไปนานเลย
4มันต้องรอให้ MACD วิตัดศูนย์ลงไปเลย
ครับ
แต่ถ้ามันกลับขึ้นในช่วงนี้นะมันไม่หลุดแล้วมันกลับขึ้นไปเนี่ยมันก็ไม่ถือว่าทำขึ้น3ให้จบ
ครับ
แต่ถ้าหลุดลงไปนะหลุด1,850เมื่อไหร่ไม่ถึงว่าไอ้นี่ทำขึ้น4ใหญ่เลยขึ้น3จบไปแล้วนะฮะ
ครับ
เป็นได้2หน้าเลย
อืมอย่างนี้เราเสี่ยงเข้าทำได้ไหมล่ะครับพี่นิพนธ์
จริงๆมันเวลาเล่นมันมีอีกเยอะใช่ป่ะ
ครับ
ถ้าจะเยอะๆอย่าพึ่งชอบไหมฮะ
อืมถ้าอยากเยอะ
ไม่ควรเสี่ยงเพราะว่าเราอาจจะแทงถูก18 1855 เราแทงถูกมันขึ้นไป18อะไรนะฮะ1890มันต้องปิดอยู่ดีอ่ะเพราะมันยังไม่ไปอยู่ดี
ๆครับ ครับ
มันก็จะต้องลงมาอีกมันก็ยังไม่ไปอยู่ดีอ่ะเพราะว่ากราฟมันยังไม่งัดอ่ะ มันยังไม่สู้อ่ะนึกออกไหมมันยังไม่ไปอยู่ดีอ่ะมันก็อาจจะต้องปรับฐานไปอีก2
ครับ อ่า
สัปดาห์อะไรเงี้ย
โอ้ออกข้างอีก
มันก็ยังเยอะไม่ได้นะฮะแต่ถ้ามันขึ้นไปยืน 1,900ได้มาหลายปั๊บเนี่ยอันเนี้ย แล้วมันค่อยๆขึ้นนะไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆก็วิ่งขึ้นไปแบบวันนั้น100 เหรียญนี่ไม่ใช่นะ
ครับ
ค่อยๆขึ้นอ่ะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นแบบเนี้ยนะแบบเนี้
อืม
ยอนาคตมาละสมมติว่าตอนนี้ไม่หลุดนะแล้วก็
<laughs>
พรุ่งนี้ก็ค่อยๆขึ้นไปนะสัปดาห์หน้าก็ค่อยๆขึ้นไปอะไรเงี้ยแต่คิดว่าไม่ใช่นะ ขึ้นไปแล้วก็ยังเหวี่ยงลงอีกอ่ะ
ครับ
ยังเหวี่ยงลงเนี่ยยังเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอยู่ยังไม่ไปเลย
ถ้ามันลงอย่างนี้ก็เสี่ยง short ไปสิครับ
คือถ้ามันหลุดเนี่ยมันก็ short ได้ไง
อ๋อ
มันสำคัญเหมือนกันดีว่ามันหลุดตอนไหนไง
นั่นน่ะสิ
เราจะตั้งเครื่องไว้อะไรไว้ก็แล้วแต่เนี่ยนะ
ใช่ใช่กำลังจะถามอย่างนั้นเลยครับ
แต่มันหลุดตอนไหนไงสมมติว่ามันหลุดตอนเนี้ย5 โมง มันหลุดตอน5 โมงเราทำไง ก็ตลาดเราปิดอ่ะใช่ไหม
ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
ก็ส่งออเดอร์ไม่ได้ไงใช่ป่ะ
อืม
มันอยู่ที่ว่ามันหลุดตอนไหนไงหรือมันไปหลุดตอนตี 3:30
อืม
ซึ่งมันมักจะเกิดตอนตลาดปิดตอนเย็นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แปลกมากแล้วมัน
ครับ
<laughs> แล้วก็ มันถ้ามันจะลงมาจาก 1,900แล้วลงมา 1,850เนี่ยอันนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ครับ
50 เหรียญอย่างเงี้ย มันจะหลุดตอนไหนแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะมันไม่หลุดหรอกแต่นี่มันมาจ่อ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 อยู่เนี่ย
<laughs>
จ่อปากเงาอยู่เนี่ย
หนึ่งแปดจริงหนึ่งแปดไอ้ตรง 1860นี่จ่อจ่อจ่อเลยนะ
ก็แนะนำงี้แล้วกันแนะนำว่าให้ อย่าเยอะอย่าเยอะ ลดไปแล้วเดี๋ยวก็กลับมาเล่นใหม่ก็ได้นะ
ครับ
เพราะว่ายังไงตอนเนี้ยในระบบของเราเนี่ยนะฮะ ที่เยอะมันจะมีคน run trend มาจาก 1,200 เท่านั้นถูกไหม 1,200 1,500 พวกเนี้ยเขาเยอะได้แต่เขาเยอะเยอะอยู่แล้ว
ครับ
แต่คนเล่นรอบเนี่ยมันก็คือต้องปิดไปแล้วถูกไหม
ครับ
คนเล่นรอบมันต้องมือเปล่าอยู่แล้วอะเตรียมที่จะทำตรงไหนแค่นั้นเอง
อืม ครับ
มันก็เหลือเฉพาะคนเล่นสั้นไง
อืม
แล้วระบบของเราเป็น10 5 1ใช่ไหม
ครับ
จริงๆแถวนี้มันก็แค่1ไง
อืม
ก็เล่นแค่1 con 5 con 10 con ใช่ไหม ถ้า10 con 50 con 100 con เนี่ยก็คือเล่นแค่
ครับ
10% ของพอร์ตอะ
ครับ
ถูกไหม
อืม
ก็ประมาณนี้
ครับถ้าอย่างนั้นที่ก็ต้องดู
อย่าเสี่ยงเยอะอย่าเสี่ยงเยอะนะ
เสี่ยงด้านไหนอ่ะ
มันเป็นไปแค่เก็งกำไรโดย ระบบของเราเนี่ยมันไม่ควรใช้ money management เยอะ
ครับ
อันนี้มันไม่น่าห่วงอยู่แล้ว ถ้าเล่นน้อยๆนะครับ stop loss ไป10 con แต่จริงๆเราเล่น100 con อย่างเงี้ยมันไม่มีปัญหาถูกไหม
ครับ
พอเรามี margin ค่อนข้างที่จะเยอะอันเนี้ยก็ไม่ถือว่า short นี้แพ้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแพ้แค่10%แต่ชนะ
อ่า
100%ใช่ไหม
ครับ
ก็คือแค่ขึ้นมาได้10จุด เสียไป100จุด แต่ขึ้นมา10จุด มันก็เท่าทุนแล้วไง
ครับ
คำแนะนำก็คือว่าอย่าเยอะ
ถ้าอย่างนั้นไอ้ตรง1860ที่เป็นแนวเยอะๆอย่างเงี้ยอย่างนี้เสี่ยงลองแต่อย่าเยอะ
ลองได้เลยเนี่ยตอนนี้ก็ลองได้เลยถ้า ตัวเนี้ยลองได้แต่อย่าเยอะเพราะว่าแท่งเทียนของ120นาทีมันเป็นโดจิแล้วไง
ครับ
มันดันขึ้นมาแล้วไงมันก็บอกว่ามันก็ควรจะดันต่อขึ้นไปอย่างน้อยก็118 18 1874อะไรเงี้ย
ครับ
ก็ประมาณเนี้ย
ได้ครับ
คือตลาดมันบอกเลยว่าอย่าเยอะแค่นั้นเองนะ
ครับพี่ ชัดเจนมากครับสำหรับทองคำพี่นิพนธ์
ครับ
ได้ครับพี่นิพนธ์ครับ
โอเค
โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่นิพนธ์มากนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบพระคุณนะครับพี่นิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ครับกรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะครับพี่นิพนธ์บอกนะครับตลาดใกล้ที่จะจบรอบนะแล้วนะครับส่วนที่เฟกนี้พี่นิพนธ์มองว่าเป็น จังหวะ รองนะครับถ้ามีแนวรับลงไปที่ 876 ถึง 874 ผ่าน 904 ไปก็ confirm นะครับส่วนตัวทองคำ คืนนี้ให้ดูที่ 1860 นะครับลองได้แต่อย่าเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับ